สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการถามจริงตอบตรงนะครับ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันที่ 24 ธันวา เป็นวันแครอลลิ่ง คริสเตียนทั่วโลกเราได้ออกไปร้องบทเพลงแครอลลิ่งในค่ำคืนนี้ ที่พูดถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ ที่มาบังเกิดบนโลกมนุษย์ เพื่อนำสันติสุขพระพรของพระเจ้า มาอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย ในพระคัมภีร์เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วได้ถูกบันทึกไว้ว่า พระสิริจงมีแด่พระองค์ผู้สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระเจ้าทรงโปรดปราน ได้บันทึกถึงเรื่องราวที่ทูตสวรรค์ได้ ประกาศให้โลกรู้ว่าสันติสุขได้อยู่ท่ามกลางเราแล้วนะครับ วันนั้น มีโหราจารย์ได้มาเข้าเฝ้าพระเยซูคริสต์ มีคนเลี้ยงแกะได้เข้ามาเข้าเฝ้าพระเยซูในค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนแห่งสันติสุข ความชื่นชมยินดีได้มาสู่พวกเราทั้งหลาย มีข้อคิดที่ว่า เป็นค่ำคืนที่ทูตสวรรค์ได้มาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าถึงพระพรสันติสุขของพระเจ้าที่จะประทานให้กับเรา ผมเลยนึกถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับ ในพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 24 บอกว่า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตของข้าพเจ้าเป็นสิ่งมีค่าสำหรับตัวเอง ขอแต่เพียงให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่ที่ข้าพเจ้า และทำภารกิจที่ได้รับจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าให้สำเร็จ คือการที่ได้เป็นพยานถึงข่าวประเสริฐที่สำแดงพระคุณของพระเจ้า ผมทำให้ผมคิดว่า ค่ำคืนแคโรลิ่งเป็นค่ำคืนที่ทำให้เราทบทวนถึงการที่เราอยู่บนโลกนี้แล้วเราได้พูดถึงพระคุณความรักของพระเจ้า การที่เราได้รับพระคุณความรักของพระเจ้า และเราส่งต่อพระคุณของพระองค์ ส่งต่อพระพรของพระเจ้าไปยังผู้อื่น ทำให้เป็นค่ำคืนที่ ทำให้เรา มีใจที่ปรารถนาที่จะพูดเรื่องราวถึงความรักของพระองค์ออกไป ช่างเหมาะกับวันแคโรลิ่งครับ เพราะเราได้ออกไปร้องเพลงพูดถึงความรักของพระเจ้า แต่คงไม่ใช่หยุดเพียงค่ำคืนนี้ที่เราได้ออกไปส่งผ่านพระพร ส่งผ่านพระคุณของพระเจ้าไปยังคนมากมาย นะครับ แต่เราจะส่งผ่านพระคุณของพระเจ้า ไปยังทุกๆคนและทุกๆวัน นะครับ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งสันติสุขของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพี่น้องนะครับ วันนี้คือวันแคโรลิ่งครับ สำหรับพรุ่งนี้วันที่ 25 ธันวา เป็นวันคริสต์มาสที่เราจะเฉลิมฉลอง กับพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ได้ลงมาบนโลกมนุษย์ประทานพระคุณให้กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ Merry Christmas ครับ